สวัสดีครับ เอฟ ซี เชฟคมสกลนคร วันนี้ผมได้สรรหาเมนูแซ่บๆมาฝาก นั่นก็คือต้มยำปลาช่อนนั่นเอง ความยากของต้มยำปลาช่อนนั่นก็คือการทำอย่างไรจะไม่ให้มีกลิ่นคาวของปลา วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆในการล้างปลาไม่ให้คาวมาฝาก ก่อนจะไปดูเคล็ดลับดีๆ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจเชฟคมด้วยนะครับ วันนี้ผมใช้ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับสำหรับทานสองคน ก่อนอื่นเราก็ต้องแล่ปลาช่อนออกก่อนนะครับ เอาแต่เนื้อกับหัวมานะครับ แล้วก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดล้างเลือดออกให้หมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาต้องใช้เกลือนะครับ ไปคลุกเคล้าให้ทั่วตัวปลา ผมทำแบบนี้สองรอบนะครับ แล้วก็เอามีดมาขูดหนังปลาเพื่อให้เมือกปลาออกให้หมด แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบ จากนั้นเราต้มน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดข่าตะไคร้เครื่องต้มยำลงไป พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยครับ ช่วงนี้ห้ามคนนะครับ ถ้ามีฟองเราก็ค่อยตักฟองออก ฟองนี้ก็คือตัวกลิ่นคาวของปลา เราจะปรุงรสชาติด้วยเกลือรสดีแล้วก็ชูรสก่อนนะครับ ส่วนเครื่องปรุงเพิ่มเติมเราจะใส่ที่ชามเลยนะครับ ก็จะมีมะนาวน้ำปลาพริกผงแล้วก็ผักชีฝรั่ง พริกป่นแนะนำให้คั่วเองนะครับ คั่วใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ตำไม่ต้องละเอียดก็จะมีความหอมมากกว่าแบบที่เราซื้อสำเร็จรูปมา ถ้าเพื่อนๆชอบทานต้มยำซดน้ำร้อนๆแนะนำให้ลองไปทำทานดูนะครับ รับประกันความอร่อยแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากครับ